สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 9 นะครับกุมภาพันธ์ 2568 นะครับก็เป็นแนวทางของวันอาทิตย์นะครับ แนวทางของเราเมื่อวานนี้ลาวสตาร์นะครับก็ไม่มาอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้องผมให้รูดที่ 6 นะครับ 6 เข้าไปอยู่ข้างหน้านะครับเน้น 69 เข้ามา 97 นะครับ ก็รอบ นี้หลุดไปนะผลที่ออก 6 8 8 9 7 นะครับผม เน้น 69 มา 97 รอบ VIP นะครับให้ 5 กับ 1 ผลที่ออก 40192 นะครับใครรูดที่ 1 เข้าไปที่ 1001 เน้นๆนะครับ ในรอบ VIP ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆเนาะมาตัวเน้นหรือว่าตัวรูดนะครับ ส่วนแนวทางของ วัน อาทิตย์ที่ 9 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วันนี้ขอให้ปังๆนะครับผม หวยลาวสตาร์นะครับให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับรูดไปที่ เลข 3 นะครับ 36 38 39 นะครับ 73 76 78 นะครับ3ตัว 7 3 9 นะครับ 39 36 แล้วก็ 73 นะครับ ส่วนในรอบ VIP ส่วนในรอบลาวสตาร์ VIP นะครับ ให้ไปที่เลข 0 กับเลข 6 รูดไปที่เลข 6 นะครับ 61 62 69 02 06 09 3 ตัวให้ไปที่ 069 นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับผมสลับหวยลาวสตาร์กับลาวสตาร์ VIP วันที่ 9 นะครับกุมภาพันธ์ 2568 ก็ขอให้แนวทางวันนี้เนาะเดินดีมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ